สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ติ๊กพามา สวนหลังบ้านค่ะ พามาดูผักนิดนึง อันนี้ต้นกะเพราค่ะ สั่งแม่ค้ามานะคะ ติ๊กไม่ได้เพาะเองหรอกค่ะ แม่ค้าเขาเพาะเนาะ ซื้อเข้ามา นี่ กำลังงามๆเลยค่ะนี่กระถางนี้5 ยูโรนะคะนี่ นี่ค่ะ 4กระถาง ลูกสาวเขาสั่งมา นี่ เขาเลยเอามาส่งที่บ้านติ๊กค่ะ นี่ค่ะ 4กระถาง งามๆเลยค่ะกะเพราค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่ติ๊กปลูกเอง นี่ ผักชีค่ะ นี่ แล้วอันนั้นคือผักสลัดนะคะ กำลังจะโตแล้วค่ะ โตขึ้นนิดนึงละ โตขึ้นนิดนึงนิดนึง ผักชีลาวค่ะ นี่เลย ส่วนตัวติ๊กติ๊กก็อันนี้คือโหระพานะคะนี่ แม่ค้าสั่งแม่ค้ามา นี่เพิ่งเอามาแยกออกจากถางให้เขาค่ะ โหระพงโหระพา แต่ผักอีตูไม่มีค่ะ ปีนี้เขาไม่ได้ปลูกผัก เขาว่ามันหมดนะคะ ผักอีตู ติ๊กสั่งไม่ทันเขา แต่ก็มีเมล็ดมาอยู่ค่ะ ให้พี่น้ำเอาไปเพาะอยู่ไม่รู้ขึ้นหรือยัง อันนี้คือโหระพา มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะติดไหม มันจะติดให้ติ๊กหรือเปล่า เพราะติ๊กเป็นคนปลูกผักไม่ค่อยขึ้นค่ะ <laughs> ปลูกผักไม่ค่อยงามนะคะ ไม่ค่อยได้กิน ส่วนมากจะซื้อเขากินอ่ะ ได้กินก็ได้กินนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากก็จะซื้อเขาแหละค่ะ ขนมคะน้ากวางตรงกวางตุ้งอะไรเงี้ย เวลามีงานวงงานวัดอ่ะเขาไปขายเยอะเนาะ ติ๊กก็เลยไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่ แล้วตัวเองก็กินไหมก็กิน แต่ว่าก็ไม่ค่อยว่า กินไม่เยอะนะคะ คนเดียวเนาะ ลูกผัวเขาก็ไม่ค่อยมีใครกิน เราก็เลยปลูกนิดๆหน่อยๆพอ ไม่ได้ปลูกเยอะแยะอะไร แล้วก็บางทีก็ไปบ้านพี่น้ำ พี่น้ำก็ ให้เก็บ เอามากินมั่ง เพราะว่าบางปีติ๊กก็ซื้อผัก เมล็ดผักมานะคะ ก็ให้พี่น้ำไปปลูก <laughs> เพราะติ๊กไม่มีพื้นที่นะคะ บ้านพี่น้ำเขามีพื้นที่เนาะ เขามีร่องผัก เขาก็ปลูกผักงาม นี่ค่ะ พามาชมดอกไม้หลังบ้านกำลังบานสวยเลยค่ะนี่ กำลังออกดอก บานสวยเลย เต็มเลยค่ะนี่ ออกดอกเยอะค่ะ ปีนี้ออกดอกเยอะเลย อันนี้เขาจะเป็นเถาวัลย์นะคะ เป็นเครือเนาะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศครึ้มๆ ว่าจะไปตกเบ็ดก็คงไม่ได้ไปหรอกค่ะ เพราะว่าดูอากาศแล้วไม่น่าไป เหมือนฝนจะตกหำหัว ก็เลยไม่ไป คิดว่าไม่น่าไปค่ะวันนี้ เลยพามาดูดอกไม้ที่สวนหลังบ้าน อันนี้กำลังบานเลยค่ะ สีขาว สวยงามมากๆเลยค่ะ ปกติเขาจะมีสองสีนะคะ สีชมพู แต่ปีนี้สีชมพูรู้สึกว่าจะไม่มีดอก มีแต่จูมน้อยๆ น่าจะออกดอกปีหน้าค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาต้นไม้ชนิดนี้เขาจะ จูมปีนี้เขาออกดอกปีหน้านะคะ เขาจะไม่บาน เขาก็จะอยู่หน้าหนาวนี่แหละค่ะ จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เพราะเท่าที่ติ๊กสังเกตดูนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือที่เขาจูมตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนี่ย เขาก็มาบานปีนี้ค่ะ ดอกฟันสิงโตกำลังบานเลยค่ะ ที่หลังบ้านติ๊กนะคะดู <laughs> นี่ เดี๋ยวให้เขาบานสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตัดทิ้งนะคะ จะไม่รอให้เขาเป็น ไม่รอให้เขาแก่เนาะ ถ้ารอให้เขาแก่แล้วเขาจะลอยไปทั่วเลยค่ะ ดอกสีขาวเขานะคะ ตอนนี้กำลังสวยเลยค่ะนี่ ดอกกำลังสวยเลย ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกลูกพรุนนะคะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กนะคะ ลูกไม่ใหญ่ แต่รสชาติเขาก็เปรี้ยวอมหวานอร่อยดีค่ะ ติ๊กชอบค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ยังไงคลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะวันนี้ อยู่บ้านก็เลยพาชมดอกไม้รอบๆสวน หลังบ้านนี่แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ